เด็กน้อยหนูจงฟังเรื่องความลังครั้งยิ่งใหญ่เลือชื่อแต่จริงผมเกิดที่เมืองดอกคูนเสียงแคนจังหวัดคอนแก่ ขอนแก่แล้วจะมีแก่นจังหวัดขอนแก่นเป็นลูกคนสุดท้องในจำนวนพี่น้องชายล้วนสามคนผมเป็นวัยรุ่นคนหนึ่งที่เคยผ่านประสบการณ์ชีวิตเล็วไหลชีวิตช้ำชที่นึกย้อนหลังแล้วก็ไม่ปิติใจเลยผมอยากจะบอกทุกคนจากใจจริงว่า ชีวิตของผมที่ผ่านมาคงไม่เป็นเช่นี้แ้่หากว่าโลกนี้ไม่มีน้ำเมาผมจบอนุบาลจากโรงเรียนเอกชนของคริสแล้วเข้าเรียนต่อในโรงเรียนรัฐบาลจนจบมัธยมต้นจากนั้นชีวิตก็เริ่มก้าวเข้าสู่โลกของเด็กช่างกล <c oughs> ซึ่งใครต่างก็รู้ดีว่าสิ่งไปล้อมของเด็กช่างกล ย่อมหนีไม่พ้นเรื่องอบายมุกสุรานารีการมันันไตตีชนิดเต็มพิกัดผมก็เรียนภาคบ่ายไปจนถึงสองทุ่มจากนั้นชีวิตกท่องไปในโลกราตรีไปสิ้นสุดราวตรีสามของทุกวันจนถ้าไปมีวันไหนเลยที่จะกลับถึงบ้านก่อนเที่ยงคืนลกลับถึงห้องนอนได้เท่านั้นผมก็หมดสติหลับเป็นตาย ไปเตือนอีกทีก็เกือบเที่ยงวันเตือนพร้อมกับอาการเมาค้างยังไม่สางดีบางครั้งเดี๋ยวผมพบว่าตัวเองตื่นมาบนกองอ้วกซึ่งเป็นผลจากฤทธิ์น้ำเมาที่กระดกไปตั้งแต่เมื่อคืนแต่ไม่ว่าจะเตื่นมาในสภาพยำย่า,ยาขนาดไหนสุดท้ายผมก็ต้องตะเกียกตะกายไปเรียนหนังสือให้ได้เพราะผมไม่อยากให้แม่เสียใจครับ หลังจากเรียนจบปวส,สแล้วผมก็เข้ามาเรียนต่อวิศวะที่กรุงเทพเป็นนักศึกษาภาคบ่ายเช่นเคยที่นี่เองทำให้ผมได้รู้จัก,กรุ่นพี่ช่างกลคอทองแดงจากโรงเรียนเก่าแล้วก็ยังมีเพื่อนสนิทคอเดียวกันอีกคอทองแดงอีกคนหนึ่งคือคอทองแดงตุตู จะของบทเพลงคิดดีแล้วหรือที่คลาๆต่างก็รู้จักกันไ่ทั่วโลกเราเป็นเพื่อนสนิทกันมาตั้งแต่สมัยเรียนปวสพะผมไปเช้าหอพักอยู่ด้วยกันไปไหนก็ไปด้วยกันจะเรียกว่ารวมกวนคอเล่าก็ว่าได้ช่วงนั้นผมขอเงินแม่คราวละมากๆโดยที่แม่ก็ไม่เคยรู้เลยว่าผมเอาไปซื้อเหล้า็นใจตั้งนี้ ผู้ผลิตผู้จำหน่ายไม่รับผิดชอบผมว่ากับแม่ว่าจะต้องซื้อหนังสือเรียนเห็นไหมการโกรหกก็เกิดขึ้นแล้วเลขเพธตบายเกิดขึ้นระหว่างลูกที่จะมีพึงมีต่แม่อ้างโน,น่นอ้างนี่สารพัดอย่างแต่เอ้าเขาจริงจริงก็หมดไปกับเหล้าเบียร์เราดิงกันไม่เว้นแต่ละวันจนขวดเบียร์กองเกลื่อนเต็มใต้บันไดหอต้องขอร้องเพื่อนให้ช่วยขนพิธีร้านขายของเก่า จะได้มีที่ว่างให้ขวดล็อถใหม่ลําเลียงเข้ามาเพิ่มอีกก็นั้นผมก็จะพอทราบเราลาวปตุตูเพิ่งกลับมาจากอบรมคายพนังของชมรมพุทธศาสตร์สากลหลังจากกลับมาผมก็สังเกตปตุตุเริ่มปลีกตัวออกจากเพื่อนวงเล่าผมเก็บความสงสัยไว้หลายวันแต่ก็ยังไม่ได้โอกาสถามสักทีหนึ่งแล้ววันหนึ่งโอกาสนั้นก็มาถึง วันนั้นผมและสหายหอชายโสดหอชายโฉดก็ตั้งวงติงเฮฮาปาร์ตี้กันตามเคยสภาพผมก็หลบมุมเข้าไปสู่อากาศบริสุทธิ์บนระเบียงชั้นสองกะว่าพอสดชื่นแล้วค่อยลงไปกระดกต่ออีกสักแก้วนึกว่าจะกลับตัวกลับใจได้ขณะนั้นตุ๊ตูก็ กำลังนั่งอ่านหนังสืออยู่พอดีผมนำท่าจะทักก่อนแต่ตัวตัวกลับพูดสวนขึ้นมาประโยคหนึ่งที่ทำให้ผมได้คิดนั่นก็คือเขาเอ่ยปากชวนผมมาเป็นซ u เปอร์วิเซอร์ว่าเป็นซ u เปอร์วิเซอร์กันเถอะความหวังงดิงตัวตัแต่ผมได้สติกลับคืนมาเพราะคำคำนี้แหละซ u เปอร์วิเซอร คงเป็นเพราะผมถึงคราวจะหมดกรรมก็เลยทำให้ผมได้คิดและผมก็คิดได้เกิดความสนึกขึ้นมาว่าชีวิตที่ผ่านมามันช่างไร้สาระสิ้นดีผมควรจะทำอะไรที่มันดีกว่านี้แล้วผมก็ตอบตกลงนับจากวันนั้นมาชีวิตของผมก็เปลี่ยนไป เพราะเด้แรงบันดาลใจจากตุ๊ตูผมเริ่มเขว่าวแล้วตั้งใจว่าจะเลิกข้องเกี่ยวกับอบายมุกเหล้าเบียร์บุรีทุกอย่างแล้วในสุดผมก็ทําได้สําเร็จครับพอปิดเทอมภาคฤดูร้อนผมตุ๊ตูและรุ่นพี่อดีตสามกรอคอทองแดงจิงพร้อมใจกันกอดคอกันมาบวชธรรมทายาทรุ่นที่สาหนึ่งที่วัดพระธรรมกาย นอกจากที่นี่จะสอนให้พวกผมได้รู้จักป้าหมายชีวิตแล้วยังปลูกฝังให้ผมรักเพศนักบวชซึ่งเป็นชีวิตที่เรียบง่ายที่สุดแต่ถ้าว่ามีจุดหมายที่สูงส่งคือพระนิพพานทุกครั้งที่ได้ห่มครองผ้าสีสุดท้ายผมจะรู้สึกสงบเย็นยังไม่อาจหาสิ่งใดมาเทียบได้เมื่อจบโครงการอบรมธรรมทายาทผมจึงไม่หลังเลใจที่จะบวชอยู่ต่อแต่ตุ๊ตูนี่สิครับ จำใจทั้งลาสิกขาไปทั้งน้ำตาผมเห็นตุตู่สักจีวรไปน้ำตาก็ไหลไปผมยิ่งรู้สึกสะท้อนใจเพราะรู้ว่าใจจริงตุตู่อยากจะบวชอยู่ต่อมากแต่เพราะติดปัญหาทางบ้านจริงจำต้องลาไปเรียนต่อส่วนุ่นพี่ที่มาบวชด้วยกันทางบ้านก็มารบเล้าให้กลับไปเรียนต่อครั้งแล้วครั้งเล่าจนเกือบจะใจอ่อน แต่ก็อาศัยว่าได้กระไมิตรที่ดีในสุดก็เลยปักใจมั่นว่าจะบวชอยู่สร้างบรมีกับครูไม่ใหญ่ไปจนตลอดชีวิตในสุดจึงเหลือเพียงผมและรุ่นพี่รูปนี้ที่ยังคงบวชต่อมาจนถึงปัจจุบันนี้ยมพ่อยมแม่พี่พี่และแม่แต่เพื่อนที่หอพักพยายามชวนให้ผมลาสิกขาอยู่หลายครั้งแต่ผมก็ยืนยันว่ายังไม่ลาสิกขา โยมพ่อโยมแม่ถึงขนาดน,นิมนต์พระสามรูปจากวัดแถวบ้านที่คุ้นเคยกันมาช่วยพูดให้ผมราสิกขาอืมพระไม่ได้ช่วยชวนกันบวชเนอะแต่ในี่สุดว่าผมยืนยันว่าจะบวชต่อไปโยมพ่อโยมแม่ก็จนใจแล้วต่อมาผมก็ได้ทําหน้าที่กระเลมิตให้กับโยมพ่อโยมแม่จนท่านเริ่มเข้าใจเห็นไหมจ๊ะและได้อนุโมทนาในการบวชของผม ทุกวันนโยมพ่อกลายเป็นกําลังสําคัญของศูนย์การเมรจังหวัดขอนแก่นและยังทําหน้าที่ขยายจานธรรมได้เกือบหนึ่งร้อยจานแล้วครับ<า>ปัจจุบันนั้นทั้งสองทุ่มเทสร้างบารมีอย่างเต็มที่เต็มกําลังและตั้งใจจะติดตามครูมิใหญ่ไปด้วยสิตบุรีวงบนวิเศษด้วยครับโ<า>ยมตามผมแต่เดิมเป็นหมอประจาตำบลต่อมาเปลี่ยนมาค้าบัวค้าควายจนกลายเป็นเศรษฐีประจาหมู่บ้านจากหมอมาเป็นพ่อค้า โยมตาเป็นคนกว้างขวางในย่านนั้นมีที่ดินกว่าหนึ่งร้อยไร่แต่ด้วยภาระนี้สินที่ต้องส่งเสียลูกให้เรียนส,งสูงๆโยมตาจึงจะเป็นต้องนำที่ดินไปจำนองบ้างขายฝากบ้างโดยคิดว่าจะถ่ายถอนคืนได้ในภายหลังแต่แล้วยมตาก็หมุนเงินไม่ทันหัวหมุนก่อนเหลือที่ดินทั้งหมดจึงตกเป็นของนายทุนไม่เหลือเลยแม้แต่แปลงเดียว โยมตาชอบเล่นการบานานเป็นชีวิตจิตใจอ๋ออย่างนี้นี่แหละอย่างนี้นี่เองทั้งบานนานมวยและเล่นโบกโบกเป็นเกมมานานที่นิยมกันมากในแถบอีสานแต่เพืเล่นจะครอบเม็ดประขามผ่าซีกสองเม็ดเดวอกระลาหรือกระบอกแล้วแทงกันว่าเม็ดประขามด้วความเลืงายจะออกคู่หรือขี้ไม่ใช่แค่นั้นนะครับโยมตายัางชอบดื่มเหล้าละสบุริเป็นชีวิตจิตใจ 10ปีการยมตาเสียชีวิตท่านเดิมหนักถึงขั้นเป็นแอลกอฮอลิซึมกลายเป็นคนที่ขาดเล้าไม่ได้เลยตื่นขึ้นมาทีไรไม่ต้องดื่มเล่าก่อนทุกครั้งเพราะพิษของน้ำเมายมตาก็เสียชีวิตได้เริ่มมะเร็งหลอดอาหารระยะสุดท้ายมีอายุได้7 13ปีโยมปูมป่รับราชการครูต้องไปสอนตามชนบทตามเพอแล้วกขจะช่วยจึงแอบไปมีบ้านเล็กบ้านน้อยโดยที่โยมยากไม่เคยรู้มาก่อนยอมปู่ลาออกก่อนเกษียณอายุราชการ2ปี ในเงินบำเน็จมาก,ก็หนึ่งจึงนําไปซื้อรถเก่งให้เขาเช่าต่อมาคนขับรถที่มาขอเช่าดื่มเหล้าจนขาดสติเอาอีกแล้วเอารถไปประสบอุบัติเหตุชนเสียจนพังยับเยินทิ้งรถไว้โดยที่ไม่ยอมซ่อมยอมปู่เสียใจมากจนกระทั่งไอกระอักออกมาเป็นเลือดต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลหมอบอกเป็นโรคปอดอักเสบ พราะดื่มเหล้าสู่บริจัดดังน,นั้นหเดือนาการก็สุดลงเรื่อยๆก่อนสียชีวิตเจ็วันโยมปู่ไล่ฟังว่าเห็นคนสองคนนุ่งผ้าจองก็เป็นสีแดง <c oughs> และพวกศาษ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 าีรษะดิผ้าแดงต่างถือหอ,อกเข้ามาหาบอกว่าจะมารับตัวไปทำให้โยมปู่ะเลิ t ไหมย <c oughs> โยมปู่กลัวมาก ก็ตายไปตั้งที่กลัวๆนั่นแหละด้วยอายุได้ห้บเกปีโยมมาผู้ชายเป็นคนหลักกลอยม,มีงานการทำเป็นชิ้นเป็นอันพระคี้เกียจเรียนมาตั้งแต่เด็กโยมย่าเป็นห่วงว่าต่อไปโยมมาจะลําบากจึงแบ่งมรดกให้มากกว่าลูกคนอื่นๆ <c oughs> พอโยมย่าเสียโยมมาก็ามาอาศัยกระท่อมปลายนะาเขาพิสาหยุดตามลําพังมรดกที่ได้มาก็ามาแบ่งขายเรื่อยๆจนหมด โยมอาชอบดื่มเหล้าสูบุรีจนร่างกายสู้ผอมผอมมากจนยัแย,ยขกระจายกเป็นเอสพอช่วงหลังก็เริ่มมีผู้หญิงมาผัวพันโยมอาเสียชีวิตลงเมื่ออายุเพียง47ปีพิสาาพบศพโยมอาอยู่ในสภาพชวนสลดสังเวชนอนตัวแข็งทื่อมีมดขึ้นไต่ตามตัวและคาฝ่านหน่าจะเสียชีวิตตั้งแต่ตอนกลางคืนคำถามผมต้องเข้าสูาว่วงจรอวัยมุขเพราะวิบากรรมใด กรรมางกาจะติดตามส่งผล,ผลไปในภพชาติเบื้องหน้าหรือไม่อย่างไรและผมจะแก้ไขได้อย่างไรครับบนใดท้ายผมได้แรงบนันดาลใจจากตุตตตในการตัดสินใจเลิกใบมุกทุกอย่างและได้มาบวชธรรมทายาาครับโยมพ่อโยอมแม่จะมีวิบากกรรมหรือไม่ที่ชวนให้กับผมลาสิกขาท่านเหตุผลว่าเพราะเป็นห่วงพระจึงอยากให้ไปเรียนต่อให้จบซะก่อน ยอมพ่อโยมแม่และพี่ชายทั้งสองเคยสร้างบรมีกับหมูนะ่คณะมาอย่างไรทุกคนจะมีโอกาสตามติดไปดูสิบรีวงบนพิเศษได้ไหมครับยอมตาม,มีวิบากกรรมใดที่ดินที่มีอยู่จํานวนมากจึงหลุดลอยไปจากการจำงยอมตาตายแล้วไปอยู่ที่ไหนวิบากกรรมใน้าบวช้าควายเลย่งการเป็นนันดื่มเหล้าสูบบุหรีส่งผลให้ยอมตาอย่างไรบ้างท่านได้รับบุญที่อยทิศไปให้หรือไม่ มีอะไรฝากมาบอกไหมครับบุญที่โยมตาเคยบวชตามประเพณีนั้นพอจะช่วยท่านได้บ้างไหมครับโยมยายเป็นนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิญญาณมาได้สองปีแล้วท่านยายจะไปดูศิบุรีวงวนวิเศษด้วยแต่ตอนนี้ท่านอายุมากแล้วจะต้องสร้างบนอย่างไรจึงจะตามติดไปได้ทันครับโยมปู่ก่อนตายเห็นคนสองคน <c oughs> นุ่งและพวกผ้าแดงถือหอก <c oughs> มาหาคือใคร ตอนที่ท่านอยู่ในพบภูมิใดและก็ได้รับบุญที่ทิศให้ท่านหรือไม่มีอะไรฝากมาบอกไหมครับโยมาของผมได้รับมรดกมากกว่าลูกคนอื่นๆเพราะบุญอะไรครับทําไมตะมันนอนตัวแข็งตายตายแล้วไปไหนได้รับบุญที่อทิศไปให้หรือไม่ผมและรุ่นพี่เคยสร้างบารมีร่วมกันมาอย่างไรเราสองคนม,มีหน้าที่อะไรในกองทัพธรมพุทธนนท์ทิรามีผลการปฏิบัติธรรมเป็นอย่างไรมีผังการบทนานแน่นดีไหมครับ จะมีวิบากกรรมการคอยขัดขวางการบรวชสร้างบารมีอีกหรือไม่ครับควรจะต้องระมัดระวังอะไรเป็นพิเศษครับผมอยากจะไปศึกษาวิชาธรรมกายของครูไม่ใหญ่สมปรารถนาหรือไม่ครับก็เพาะอธิฐานว่าชาติต่อไปขอให้ได้บวชตั้งแต่ยังเยาว์วัยแต่ก็ยังรู้สึกว่าหากบวชเป็นสามเน,นินตั้งแต่เด็กก็มักจระขาดประสบะการณ์ชีวิตและในีสุดก็จะต้องลาสิกขาออกไปเรียนทางโลก หากพบชาติต่อๆไปกับผมปรารถนาจะบวชตั้งแต่เด็กและบวชไปให้ได้ตลอดรอบฟังโดยไม่คิดลาสิกขาเลยจะทําทอย่างไรครับมีปัจจัยใด,ดที่จะทำให้ผังการบวชตั้งแต่เด็กนั้นแน่นหนาบวชแล้วได้บวชตลอดชีวิตไปทุกภพทุกชาติเลยครับเพื่อนพระภิกษุอรุณสิบเคยสร้างบารมีเร่วมกับหมู่คณะมาอย่างไรในดีเป็นทหารพระราชาที่ออกบวชทั้งหมดทุกรูปหรือไม่ครับ การมาบวชแล้วลาสิกขาออกไปแต่ภายหลังก็กลับเข้ามาบวชใหม่อีกแลบบวชไปจนตลอดชีวิตกับการมาเจอหมู่คณนะและบวชต่อเนื่องโรดเดียวไปจนตลอดชีวิตจะมีอะนรสองแตกต่างกันอย่างไรทั้งภพชาตินี้และภพชาต,ติต่อไปครับหลับตาฟันเป็นตูเป็นตะเตนขึ้นมา,านแล้วก็นำมาไล่ฟังเป็นนิยายประลัมประลากันนะจ๊ะวิบากรรมครอบคนผาน จึงทำให้ลูกตกไปอยู่ในวงจรอบายมุกกรรมนังกล่าวถ้าส่งผลไปในภพบบึงหน้าก็จะทำให้มีญาติที่อยู่ในวงจรอบายมุกซึ่งก็จะทำให้การสร้างบารมีได้ไม่เต็มที่ดังที่ตั้งใจเอาไว้อีกทั้งสติปัญญางตัวเองก็จะหย่อนด้วยแต่ผังนี้แก้ไขได้ และลูกก็จะต้องตั้งใจสร้างบารมีให้เต็มที่ทั้งทานศีลภาวนาปฏิบัติธรรมให้เข้าถึงพระธรรมกายแล้วติฐานจิตกำกับให้พ้นจากวงจรอุบาทนิจ้าบนเก่าที่โลกคยบวชทิศชีวิตอยู่ในหมู่คณะเด,ดตามมาส่งผลจึงทำให้ได้พบกลายะมิตรซึ่งเปเหตุให้ลูกได้คิดจนคิดได้แล้วก็ ได้บวชมาจนถึงบัดนี้แหละจ้าบุญเก่าเคยบวชยอมพ่อยอมแม่ท่านก็เป็นห่วงลูกแบบโลกโลายมาเรียนต่อให้จบซะก่อนแล้วก็กลับมาบวชใหม่ไม่ได้บงังคับให้ลูกรัสกขาก็ไม่มีวิบากกรรมอะไรและต่อมาเมื่อท่านเข้าใจท่านก็สนับสนุนจ้ายอมพ่อยอมแม่และพิชาทั้งสองก็เคยสร้างบร,รมีกับหมู่คณะมาแบบกองสเสบียง อีทั้งวิชาทั้งสองก็เคยมีบุญบวชระยะสั้นมากระหมูคณะด้วยจ้าทุกคนดังกล่าวถ้าสาร้างบารมีอย่างเต็มที่ด้วยใจมุ่งมัน่นไม่ตกบุญเลยก็มีสิทธิตามติดไปดูสิบบรีวงบุญวิเศษได้จ้าที่ดินของโยมตาจํานวนมากต้องหลุดลอยไปจากการจำนองเพราะวิบากกรรมเร่งการม,มานานทั้งอดีตและปัจจุบันท,ทั้งทั้งที่ทำมิทานบารมีจากในอดีตถึงทำให้ทำพิธีดินในปัจจุบันมาก แต่ชาตินั้นท่าไม่ได้อธิษฐานจิตล้อมกรอบเอาไว้จึงทําให้มาอยู่ในวงจรพันนันและข้าวัวควายอีกทั้งนายดีเคยรับจำนองที่ดินคนอื่นในทํานองนี้มาเหมือนกันเป็นภาพนาดีของโยมตาด้วยจ้ะตามทันไหมจ๊ะโยมตาตายแล้วก็ไปเป็นกลุ่มพันจะต้องไปทำน้าที่ในโยมโลก8ดเดือนพักสี่เดือนจ้า วิบาก,กรรมค้าวัวค้าควายดื่มเหล้าสูบบุหรี่ก็จะทําให้ไปอยู่ในหมู่คนพานจะทําให้มีโรคมากอายุขัยสั้นเพราะค้าวัวควายให้เขาฆ่าจ้ะได้รับบุญที่ยวทิไปให้แล้วจึงทําให้ท่านเข้าเวรในยมโลกน้อยลงซึ่งท่านก็ดีใจและก็อยากได้รับบุญเพิ่มขึ้นอีกจ้ะเพราะท่านอยากจะพ้นจากสภาพตรงนี้บุญเทียมตาบวัวตามประเพณีได้ทําให้ท่านไม่ต้องไปถูกลงทานในยมโลก จะได้เป็นกรมพันธ์มาทําหน้าที่เป็นเจ้าที่ผู้ลงโทษแทนจ้ะเป็นเจ้าหน้าที่แทนแทนนักโทษยมยายแม่อายุมากแล้วถ้าท่านมีความปรารถนามุ่งมั่นแล้วมันสั่งสมบุญทุกบุญทั้งทานศีลภาวนาอย่างสม่ําเสมอไม่ขาดเลยแม้แต่เพียงวันเดียวและอธิษฐานจิตตามติดไปดูสิบริวงบนวิเศษก็มีสิทธิ์จ้ะ โยมปู่ก่อนตายเห็นคนสองคนนุ่งและโพกผ้าแดงถือหอบมาหานั้นก็คือก็คือกลุ่มพันพวกหนึ่งพวกหนึ่งที่เป็นเจ้าหน้าที่ยมโลกจะมารับตัวจ้ะโยมปู่ตายแล้วก็ไปอยู่ยมโลกดียกำสุรากำลังไปโดนกรอกลอกน้ำทองแดงร้อนอยู่ ก่อนที่จะไปรับโทษท่านเข้าอื่นเพราะผิดศีลหลายข้อจ้ะได้รับบุญทิพย์ไปให้ก็ทําให้อายุในโยมโลกสั้นลงจ้ะท่านทรมานมากท่านอยากให้ลูกหลานทําบุญอุทิศีไปให้ท่านมากๆเพราะท่านอยากพ้นวิบากกรรมและท่านบอกอีกว่าท่านเข็ดแล้วจ้ะเข็ดจริงๆให้ดินตายเข็ดแล้วจ้ะย่อมาได้รับมารดกมากกว่าคนอื่นเพราะมีทานบาร,รมีในอดีตมา,มากกว่าคนอื่น แต่ขาดปัญญาบารมีไม่ได้ครบ,บัณฑิตเลยใช้บุญเก่าเปลืองจ้ะโยมาเป็นโลกร้ายและหมดอายุไขตายแล้วตัวจังแข็งทื่อจ้ะตายแล้วก็ไปทันทีจะมาหานรกขุมห้าโดยกรรมสุรากำลังถูกนายเนริยบาลกรอกน้ำกรดสีดำร้อนอยู่และจะต้องไปต่ออีกหลายขุมจ้ะเป็นโยมาเงินชานี้ชาเดียวแหละบุญที่อุทิศไปให้ก็ไปคอยอยู่ที่โยมโลกจ้ะอีกยาวนานทีเดียว ลูกและรุ่นพี่ที่บวชอยู่ด้วยการเคยทำหน้าทีเ่เผยแผ่และศึกษาวิชาธรรมกายโดยพุทธนดอนที่ผ่านมาตัวลูกก็เป็นทหารพระราชาองค์ที่ออกบวชได้ออกบวชตามพระราชาปฏิบัติธรรมได้ถึงพระธรรมกายได้ศึกษาวิชาธรรมกายเคยบวชมาตลอดชีวิตหลายชาติแล้วมีผังการบวชหนาแน,น่นดี แต่ก็อย่าประมาทในการดำเนินชีวิตในเพศสมณนะแม้ผังจะหนาแน,น่นก็อย่าประมาทจะต้องระวังกับทุกอย่างเลยจ้าที่เป็นข้าศึกต่อการกสุและปรมจัจาร์ถ้าลูกปฏิบัติได้ก็ถึงมัธยรรมกายมันชาติที่ผ่านมาก็จะมีโอกาสก็จะได้ศึกษาว,าวิชาทาํากายขั้นสูงได้เหมือนชาติที่ผ่านมาเลยจ้าการที่จะบวชตั้งแต่ยังเยาว์วัยและบวชได้ตลอดชีวิตโดยไปคิดสึกไปทางโลกเพื่อเรียนต่อแล้วกลับมาบ,บวชใหม่นั้น ก็ขึ้นอยู่กับบุญในตัวที่สั่งสมจนถึงระดับสอนตัวเองได้การที่จะมีบุญในตัวมากๆก็ขึ้นอยู่กับการสั่งสมบุญทุกบุญให้มากๆแล้วติ่ฐานจิตล้อมกรอบพิหนาแน่นก็มีสิทธิ์บวชได้ตั้งแต่ยังเยาว์วัยจนตลอดชีวิตจ้า <c oughs> เพื่อนพระภิกษุเ,เพื่อนพระภิกษุรุ่น19ก็เคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาโดยส่วนใหญ่ส่วนใหญ่นะจ้าข้งรุ่น19 ก็เคยเป็นทหารพระราชาองค์ที่ออกบวชแล้วก็ออกบวชตามพระราชาจนตลอดชีวิตโดยเฉพาะหลวงพี่ตีบวชอยู่ด้วยกันก็เคยบวชมาตลอดชีวิตมาพุทธันท์ที่ผ่านมาดังนั้นอย่ารื้อผังเก่าที่ดีอยู่แล้วให้สร้างผังเก่าให้หนานแน่นจนพยามาระเบิดไม่แตกและจ้ะชาตินี้ก็ให้อดทนสร้างบรมิกันต่อไปอย่าให้ใจตกนะจ๊ะ ส่วนน้อยในรุ่นนี้ก็เป็นกุลบุตรที่ออกบวชตามพระราชาจนตลอดชีวิตเหมือนกันจ้ะการบวชรวดเดียวย่อมดีกว่าการบวชแล้วศึกออกไปเรียนหนังโลกต่อมาภายหลังกลับมาบวชใหม่ตลอดชีวิตเพราะจะไม่เสียเวลาในการสร้างบารมีอีกทั้งจะทําให้ผังบวชรวดเดียวหนานน่ส่วนที่ลาสกขาออกไปนั่นจะมีโอกาสกลับมาได้ยากกว่าเพราะมีสิ่งยุ่ยยวนเยอะซึ่งจะทําให ผังเดิมที่ดีอยู่แล้วทลายลงแล้วก็ย้อนกลับไปสู่วงนอกหรือพลัดกันไปเลยจ้ะชาติน,นี้มาเจอกันแล้วกายตัง้งนางตาสร้างบรมารมีเต็มที่จนตลอดชีวิตแล้วติฐานจิตตามติดไปดูสิบรีวงบุนวิเศษเขตบรมโพธิสัตว์จะได้พลัดกันเลยจ้ะเด็กน,อน้อยหนูจงฟังเรื่องความลังครั้งยิ่งใหญ่